มาดูกันสิว่า ขโมย มากินดอกพวงครามของเรา อยู่ตรงไหนเอ่ย นี่ฮะ เฮ้ย เจ้าขโมยมากินดอกพวงครามอยู่ตรงนี้เอง แหม่ นิ่งเงียบเชียวนะ เงียบเชียวนะ ไปแล้ว โน่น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  ไปโน่นโน่น ดุกดิกดุกดิกไปโน่นละ เนี่ย อาหารที่เขาชอบอะ ดอกพวงครามฮะ นี่ไปละ เจ้ากระรอก ดอกพวงครามหายแล้วไม่ต้อง สงสัยใครเลยเนี่ย กระรอกอะชอบกินมากๆ ไปละ